ทุกหม่องทุกบ่อนเรียบร้อย ขึ้นสูงสูง ลงซาซาทำคะแนนดีหลาย จันดีเบิกฟ้า ขอทีมงาน จงโชคดี
3 2 1 ไป
โอ้ย หากับแต่งครับเนาะ ไป กับเป็นไฟที่ออกจากฐานหางแกว่งวืดวาด ต้องเบิ่งต้องชมต้องติดตาม รูปลักษณ์แบบนี้
เป็นบั้งไฟดึงโต
ดึงโตพอประมาณ 25 60 เลขกำกับ
โอ้ ทำงานเร็ว ทำงานต่อเนื่องเลย ทำงานต่อเนื่องเลย
หลัวๆ ครับ
สูงกว่าคำหมากบ่
ทางเบิ่งกันครับ 50 วิ ตอนนี้เบรกจะ
มื้อนี้วันจันทร์บอกแล้ววันจันทร์
จันดีเบิกฟ้าครับ อ้ายชายเหน่งนำชัยเอง เรดาร์ เรดาร์ลาบอกว่าหางแกว่งวืดวาดให้เบิ่งที่ปลายหางเลยครับ เรดาร์ลาเพิ่นว่านะครับ
เขาหนาๆ ครับ
เรดาร์ลาเพิ่นว่าให้เบิ่งที่ปลายหาง
หนาๆ พอดับกะดับเด้อที่
40 ผ่านไป ลุ้นระทึก ลุ้นระทึก เบิ่งกัน 50 ผ่านไป สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 60 ผ่านไป ยังทำเวลาอยู่กลางอากาศ
หางหย่อน หางหย่อนอีหลี
ตามลงมา ตึ้ม
เสียบจนได้นะครับ
กับน้องแฟนพันธุ์แท้นะครับ เลขที่ออก 368
เอา
เป็นได้ทั้งวันนี่บ่
จันดีเบิกฟ้าครับ 368